วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ถ้าคิดว่าเป็นคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านะคะ วันนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องคิดเรื่องตัดสินใจนะคะ ในใจคุณนะคะ อยากจะเดินทาง อยากจะไปไหว้พญานาคสีขาวสีดำนะคะ อยากไปไหว้สี อ่า พญานาคสีขาวสีดำที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณตั้งใจมากนะคะ ตั้งใจอยากจะไปไหว้พญานาคนะคะ หรือไอ้ไข่นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ ให้โชคคุณนะคะ ท่านบอกว่านะคะ ให้ทำบุญนะคะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหว้พญานาคนะคะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ